ส่วนเหรียญนี้ นะครับจะมีพ่วงมาอีกหลายๆปีซึ่งราคานั้นมีการประเมินมาเท่าๆกันนะครับเท่าๆกัน สวัสดีพี่ๆน้องๆลุงป้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าวันนี้เราก็จะมาพูดคุยเรื่องเงินเงินทองทองเช่นเคยสำหรับวันนี้ ก็จะมี ชนิดราคา5บาท แบบใหม่ทั้ง4ปีพ.ศ. ถือได้ว่าเป็นเหรียญ5บาทที่ทุกคนนั้นต้องจับตามองเพราะว่าราคาการประเมินของเขาติดอันดับต้นๆของเหรียญชนิดราคา5บาทเลยทีเดียว ซึ่งเป็นเหรียญที่มีอนาคต สำหรับนักสะสม รุ่นใหม่ที่คิดกำลังจะเป็นนักสะสมเหรียญกษาปณ์ไทย สำหรับเหรียญทั้ง4ปีพ.ศ. นี้วันนี้ แสงทองส่องทางจะนำเอาข้อมูลมาฝากทุกๆท่าน และความน่าเก็บสะสมราคาในตลาดราคาใน สื่อออนไลน์ต่างๆในเว็บไซต์ต่างๆวันนี้จะเป็นอย่างไรเรามาพูดคุยกันสำหรับเหรียญชนิดราคา5บาททั้ง4ปีพ.ศ. ก็ฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าอา กดแชร์กดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งสั่นเพื่อรับข้อมูลใหม่ๆจากทางช่อง ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วง high season เป็นช่วง high season นะครับสำหรับ ใกล้เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อยากจะฝากทุกๆท่านสำหรับการเดินทางนะครับสำหรับการเดินทางต่างจังหวัดเดินทางท่องเที่ยวต่างๆก็ให้ตรวจสอบตรวจเช็คนะครับยานพาหนะและก็สุขภาพร่างกายนะครับความพร้อมในการใช้ยวดยานพาหนะนั่นเองนะครับให้เกิดความปลอดภัยตรวจสอบเบรกน้ำมันเครื่องนะครับและก็พวกสารหล่อลื่นต่างๆลมยางนะครับ ก็ตรวจสอบกันให้เรียบร้อย ก่อนที่จะเดินทาง เพราะว่าการเดินทางอาจบางท่านอาจจะเดินทางไกล อาจจะนั่งบนรถหลายๆชั่วโมงด้วยกันนะครับความพร้อมทางร่างกายก็อยากจะให้พักผ่อนให้เพียงพอก่อนที่จะเดินทางนะครับปีใหม่แล้วก็ขอให้ FC ของแสงทองส่องทางทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็น ประเทศไทยเราก็ดีนะครับ หรือว่า แฟนคลับแฟนเพจทางต่างประเทศนะครับ ไม่ว่าเอเชียหรือว่าทางยุโรปก็ดีนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุข ในปีใหม่นี้นะครับ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง สำหรับคลิปนี้เราไปพูดคุย เหรียญชนิดราคา 5 บาททั้ง 4 ปีพ.ศ. กันนะครับ ด้านหน้าเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ทรงฉลองพระองค์ครุย ภายในวงขอบเหรียญระบุภูมิพลอดุลยเดช อีกด้านหนึ่งก็จะระบุรัชกาลที่ 9 นะครับ ส่วนลักษณะวงขอบด้านในก็จะเป็นลักษณะเก้าเหลี่ยม ส่วนวงขอบนอกก็จะเป็นเฟืองหยาบนั่นเองนะครับ เฟืองหยาบโดยรอบเป็นลักษณะกลมแบนนะครับสำหรับเหรียญ 5 บาท ส่วนด้านหลังนะครับ ภาพประธานด้านหลังก็จะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรนั่นเองนะครับ หรือว่าวัดแหลม หรือว่าวัดไทรทองนะครับหลายๆชื่อในท้องที่ในถิ่นที่เรียกขานกันนะครับ ปีพุทธศักราช 2551 นะครับ ก็จะถือว่าเป็นเหรียญชนิดราคา 5 บาทที่ติดอันดับหนึ่งของเหรียญชนิด แบบบาง เป็นเหรียญที่ติดอันดับหนึ่งของ ความหายากนะครับ และก็ราคาสูงชนิดแบบบางนะครับ ตัวนี้ปี 51 นั้นยอดการผลิต 6,225,000 เหรียญนะครับ ทุกท่านก็ควรที่จะมีเก็บสะสมเอาไว้บ้างนะครับ เพราะว่าปี 51 เรายังหาในสภาพที่สมบูรณ์สวยงาม วันข้างหน้าไม่แน่นะครับตัวนี้ ราคานั้นเชื่อได้เลยว่าอีกเพียงแค่ปี 2 ปีนี้ราคาน่าจะขยับสูงขึ้นมากเท่าตัวนะครับ ตัวนี้อนาคตสดใสเนื่องจากว่ากระแสต่างๆ คนหันกลับมาเล่นและสะสมเหรียญกษาปณ์ไทยเยอะมากเลยทีเดียวนะครับท่านจะเห็นได้ในสื่อออนไลน์ต่างๆ ในเว็บเพจต่างๆนะครับ เว็บไซต์ต่างๆท่านก็จะเห็นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันในราคาที่สูงนะครับ ยกตัวอย่างเว็บไซต์บางเว็บไซต์นะครับที่เราขึ้นให้ดูนะครับ ซื้อขายกันถือได้ว่าสูงมากๆเลยทีเดียวนะครับ เพียงแค่ไม่กี่ปีนะครับ ใน 2 ปี 3 ปีให้หลังราคายังไม่ครึ่งขนาดนี้เลยนะครับพอมาช่วงปี 2 ปีนี้นะครับ ยุคโควิดพูดง่ายๆ ยุคโควิด คนหันมาเล่นเหรียญกันเยอะสะสมเหรียญกันเยอะ และก็มีการซื้อขายกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ราคานั้นพุ่งสูงกระฉูดเลยทีเดียวนะครับ เพียงแค่ปี 2 ปี ปี 51 นี้ก็ ถือได้ว่าเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับนี่คืออันดับหนึ่งนะครับ ส่วนต่อไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็น อันดับ3นะครับ อันดับ 3 ด้านหน้านั้นระบุเช่นเดียวกันนะครับ จะแตกต่างกันเพียงแค่ ลักษณะเนื้อลวดลายต่างๆนะครับ ตัวอักษรต่างกันเพียงเล็กๆน้อยๆนะครับ ต่างกันเพียงเล็กๆน้อยๆวงขอบต่างๆนะครับทั้ง2รุ่นนี้นะครับ2ปีพ.ศ. นี้จะแตกต่างกันเพียงเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง ส่วนด้านหลังนะครับ ลวดลายด้านหลังจะต่างกันที่ความคมชัดนะครับ ความคมชัดท่านดูลักษณะ แล้วก็ตัวอักษรต่างๆนะครับ จะมีความแตกต่างกันความคมชัดนะครับ ปี 2551 2552 นะครับ ปี 51 นั้นลวดลายตัวอักษรจะค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ ค่อนข้างที่จะเล็ก แล้วก็ลวดลายพระอุโบสถนั้นจะเรียวเล็กและชัดในลักษณะที่แบบเป็นเส้นที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ ตัวปีพ.ศ. 2552 นี้ค่อนข้างที่จะบางนะครับ หลังคาพระอุโบสถนะครับค่อนข้างที่จะบางหน่อย แล้วก็ตัวอักษรค่อนข้างที่จะหนานะครับ ตัวอักษรค่อนข้างที่จะหนา ส่วน ยอดการผลิตของเขานะครับ ตัวนี้ผลิตออกมาถือได้ว่าเยอะมากๆนะครับ 308,283,000 เหรียญนะครับ ตัวนี้ ติดอันดับ 3 นะครับของปีพ.ศ. 2552 ส่วนราคานะครับ ราคา ตามหน้าเว็บไซต์นะครับ อย่างที่ขึ้นไว้ให้ดูณตอนนี้นะครับ ราคาแต่ละเว็บไซต์แต่ละ ช่องทางนะครับที่เรายังมีข้อมูลเอามาเผื่อแผ่พี่ๆน้องๆ เพื่อให้เป็นแนวทางในการเก็บสะสมเหรียญกษาปณ์ หมุนเวียนชนิดราคา 5 บาทแบบบางนี้นะครับ และ 2 เหรียญ ถัดไปนะครับ ด้านหน้าเป็นเหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้ก็อาจจะลบเลือนสักหน่อยนึงนะครับสึกหรอเนื่องจากว่าเขา มีการใช้งานค่อนข้างที่จะเต็มเหนียวเลยทีเดียวนะครับ ถึงแม้ว่าจะผลิตน้อย เหรียญรุ่นนี้นะครับ ผลิตน้อยแต่นำมาออกมาใช้งาน แต่เราก็ยังมีให้เก็บสะสมในลักษณะเหรียญ UNC นะครับ ตัวนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการเอาออกมาใช้ในการหมุนเวียนเยอะนะครับ แต่ UNC ก็ยังมีให้เราได้เก็บสะสมเช่นเดียวกัน ปีพุทธศักราช 2553 ยอดการผลิต ถึง 20,403,000 เหรียญนะครับ ปี 53 เป็นเหรียญที่ติดอันดับ 2 นะครับ ติดอันดับ 2 ของความหายากและก็ราคาสูง สำหรับเหรียญชนิดราคา 5 บาท แบบบางนะครับ ปี 53 นะครับ พี่น้องจำเอาไว้นะครับ ปี 51 52 53 เป็นปีที่ทุกคนนั้นควรที่จะเก็บสะสมเอาไว้นะครับ ไว้เก็บกำไรก็ดีนะครับ ในวันข้างหน้าเชื่อได้เลยว่า 3 ปีพ.ศ. นี้มีราคาสูงแน่นอนนะครับ และอีก ปีหนึ่งนะครับ ปีนี้จะมีพ่วงมาอีกหลายๆปีนะครับ ส่วนเหรียญนี้ นะครับ จะมีพ่วงมาอีกหลายๆปี ซึ่งราคานั้นมีการประเมินมาเท่าๆกันนะครับ เท่าๆกัน ส่วนความน่าเก็บสะสมก็เชื่อได้เลยว่าทุกเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ก็ มีความน่าเก็บสะสมทุกรุ่นทุกปีพ.ศ.นะครับ เนื่องจากว่าคนนิยม ในการเก็บสะสมนะครับ และก็อีกอย่างหนึ่งคือราคาการประเมินเหรียญ ของในหลวงรัชกาลที่ 9 นั้นเอาไว้ในราคาที่สูงมากเลยทีเดียวนะครับ แทบทุกรุ่นเลยนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็เป็นลักษณะคล้ายๆกันทั้งหมดนะครับ อาจจะแตกต่างกันที่ความคมชัดต่างๆนะครับ ความคมชัดเหรียญนี้คือปีพุทธศักราช 2554 นั่นเองนะครับ ซึ่งปี 54 นะพี่น้อง ปีพุทธศักราช 2554 ผลิตออกมาทั้งสิ้นนะครับ ผลิตออกมาทั้งสิ้น 210 ล้านเหรียญนะครับ 210 ล้านเหรียญนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะต่อพ่วงไปอีกถึง 4 ปีพ.ศ.ด้วยกันนะครับ รวมกับปี 54 ด้วยนะครับ พ่วงไปด้วยกัน 4 ปีพ.ศ.ซึ่ง 4 ปีพ.ศ.นี้มีราคาการประเมิน UNC เท่ากันนะครับ และเป็นเหรียญอีกหลายๆ ปีพ.ศ.ด้วยกันนะครับ ที่น่าเก็บสะสมถึงแม้ว่ายอดการผลิตของเขาหลักร้อยล้านนะครับ หลักร้อยล้านเหรียญนะครับร้อยล้านเศษๆนะครับ หรือว่าบางรุ่นนี้ก็ 200 กว่าล้านเลยทีเดียวนะครับ ปีพุทธศักราช 2554 ยอดการผลิต 210 ล้านนะครับ ปีพ.ศ. 2555 245 ล้าน 824,300 เหรียญ ปี 2556 ยอดการผลิต 254 ล้าน 511,300 เหรียญ ส่วนปีพ.ศ. 2557 ยอดการผลิต 249 ล้าน 210,000 เหรียญนะครับ UNC เขาประเมินถึง 50 บาทต่อเหรียญนะพี่น้อง น่าเก็บสะสมนะครับ ก็เหมือนกับเหรียญเก่าเงินเก่าตั้งแต่สมัยก่อนนะครับ ราคาเพียงแค่ 1 เฟือง 1 อัด นะครับ 1 เสี้ยวต่างๆ ในยุคนี้สมัยนี้ไม่ใช่ 1 เฟือง 1 เสี้ยวแล้วนะครับ 100,000 นะครับพี่น้อง 100,000 1 ล้านแล้วนะครับ1 เสี้ยว1ในเงินตราโบราณนะครับ ราคาถือได้ว่าแตะไม่ได้นะพี่น้อง แตะไม่ได้ เหรียญกษาปณ์หมุนเวียนยังพอมีโอกาสให้พี่น้องได้เก็บสะสมนะครับ ก็เก็บสะสมกันไว้บ้างนะครับ ในวันข้างหน้าจะได้ไม่ตาเหลือกตานะครับ ตาร้อนครับ ใจร้อนไปอิจฉาเขานะครับ ที่คนที่เขามีเขาเจ็บนะครับ ในวันข้างหน้าเชื่อได้เลยว่าเหรียญพวกนี้มีราคาสูงแน่นอนนะครับ ก็ฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับสำหรับ เหรียญชนิดราคา 5 บาทนะครับ ทั้ง 4 ปีพ.ศ.นี้สำหรับวันนี้นะครับ และก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บ กลับบ้านกลับช่องให้ปลอดภัยนะครับ ขับขี่ยวดยานพาหนะใช้เส้นทางโดยใจร่มๆนะครับ อย่าใจร้อน รถมันเยอะนะครับ อย่าใจร้อน คนที่ใจร้อนขับรถใจร้อนนะครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วจะเกิดแต่การสูญเสียนะครับก็ใจเย็นๆนะครับ พบปะหน้ากันก็ยิ้มทักทายเข้าไว้นะครับทุกอย่างมันจะราบรื่นนะครับ การยิ้มเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ในเมื่อสถานการณ์เลวร้ายนะครับ เห็นรอยยิ้มมันก็ทำให้สถานการณ์นั้นมันลดความรุนแรงลงได้เช่นเดียวกันนะครับ ฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ